เคยรู้สึกไหมครับ ญาติที่รักทุกท่านครับ ลองนึกถึงที่สุดของชีวิตด้านดีอะ ที่ทำให้ท่านรู้สึกดีอย่างมาก ประทับใจภูมิใจ เกิดห่วงเวลาโมเมนต์ที่ถูกใจพึงพอใจอย่างมากเนี่ยกลุ่มนั้นเนี่ยลองนึกดูครับ ลองนึกดู ลองนึก ท่านต้องนึกจริงนะ หยุดวิดีโอแล้วนึก แต่ทุกครั้งที่หยุดหยุดวิดีโอเนี่ยผมจะขอร้องว่าบอกต่อวิดีโอให้หน่อย เพราะผมค้นพบ สิ่งที่เราไปทำแล้วเนี่ย แล้วจะทำให้ ตัวเราดีขึ้นสังคมโลกใบนี้ดีขึ้น ส่งมอบโลกที่ดีให้กับรุ่นต่อๆไปอ่ะ ความสุขความรู้สึกดีฉากชีวิต ที่ถูกใจท่านอย่างอย่างมากอ่ะกลุ่มนี้นะครับ ลองนึกดูว่า มันมีโมเมนต์ใดบ้าง ลองนึกถึงมันหน่อย นะครับ อ่ะ จากนั้นครับ ลองนึกถึงฉาก ความรู้สึก สิ่งที่ท่านผ่านมา กลุ่มนั้นที่ทำให้ท่านรู้สึกแย่ แต่ถ้ามันแย่มากก็ไม่ต้องนึกก็ได้นะครับ เอาเท่าที่ท่านจะนึก เพื่อเห็นความเป็นไปได้ แต่ผมกำลังพูดถึง แนวทางหนึ่ง ที่จะช่วยให้คนเราเนี่ย เพิ่มห่วงเวลาดีๆ ห่วงเวลาที่มีความสุข พร้อมกับทำให้เรากระจ่างรู้ ยิ่งยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งแน่นอนครับ รวบยอดทั้งหมดมาเป็นสี่คำ คือคำว่า ตั้งใจ เข้าใจ ทำได้เชี่ยวชาญ ทั้งหมดเนี่ยใส่ปยานน้อย และเครื่องหมายคำถาม การลงรายละเอียดในขั้นต้น ที่เป็นโจทย์เนี่ย ผมบอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลข แปดร้อยสิบทับหนึ่ง แปดร้อยสิบทับหนึ่งทับหนึ่ง แปดร้อยสิบทับหนึ่งทับหนึ่งทับสอง ไล่มาจนถึง แปดร้อยสิบทับหนึ่งทับห้า นี้นะครับ แล้วผมก็จะเฉลยในวิดีโอหมายเลข แปดร้อยสิบทับสอง ก็คือกลุ่มกลุ่มทับสองอ่ะก็จะแปดร้อยสิบทับสองทับหนึ่ง แปดร้อยสิบทับสองทับสามทับสี่ทับห้า อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไล่ไปตามลำดับ เอาไว้แบบด้วยความรักอ่ะอยากให้พวกเราได้รับสมองได้เล่นอะไรบางอย่าง ทุกท่านครับ ที่มาพูดในวิดีโอนี้คืออะไรครับ สำคัญที่สุดคือการเริ่มต้น การที่ท่านไปพัฒนา จุดเริ่มต้นและการเริ่มต้น ได้ดีได้ดียิ่งขึ้นจริงๆ อย่างน้อยสุดขอแค่ไปเริ่มครับ ไปเริ่มว่าเราจะใช้ประโยชน์จากสี่คำ ใส่เครื่องหมายปยาน้อยแล้วใส่เครื่องหมายคำถามยังไง ตั้งใจเข้าใจทำได้เชี่ยวชาญ เสียงจะก้องหน่อยไม่ว่ากันนะครับ เอาที่สาระ สะดวกอัดเมื่อไหร่ผมก็อัดนะครับ สถานที่อาจจะไม่อำนวย ก็อัดไว้ก่อน อย่างน้อยสุดคืออะไรครับ ชุดนี้คือลับสมองและบอกต่อวิดีโอให้หน่อย โอ้โห เราถึงชีวิตที่ดีอะ แล้ว มอบสิ่งที่ดีแก่รุ่นต่อๆไป รุ่นต่อไปก็ถึงได้ดีทำได้ดีมากกว่าเราอีก แล้วมอบให้กับรุ่นต่อต่อไปได้ดีกว่าเราอีก ทุกท่านครับ no pain no gain ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ไม่มีอะไรได้โดยบังเอิญ แต่การกระจ่างในสี่คำตั้งใจเข้าใจทำได้เชี่ยวชาญ จะช่วยให้เรา ก้าวออกจากสภาพที่เป็นอยู่จะดีหรือไม่ดี แล้วสภาพต่อๆไปของเราจะดียิ่งขึ้น ทำให้สภาพที่ดีนั้น มันมั่นคงยิ่งขึ้น ก็ต้องย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็แต่ทั้งหมดเนี่ยสำคัญที่สุดคืออะไรครับ คือสิ่งที่ท่านรู้ได้เอง คือสิ่งที่ เกิดขึ้นกับตัวท่านเอง สิ่งที่ขอคืออะไรครับ ดูวิดีโอทั้งหมด หยุดไปทีละช็อตทีละห้วง แล้วทำการบ้าน มันคือการปลูก โอเคไหมครับ บอกต่อวิดีโอคืออะไรครับ คือการมอบโอกาส ให้พวกเราเผื่อสนใจเมื่อไหร่ ก็มาลองเมื่อนั้น แต่ขอร้องว่า อีกคนก็บอกต่อบอกต่อกันไป ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ